สวัสดีครับ สวัสดีในวันที่ฝนตก พรำๆมาหน่อยหนึ่งนะครับ บรรยากาศดี คลิปนี้เราจะพามาดู การทำแปลงผักนะครับทำกระบะไว้ปลูกผักกัน อันนี้ผมก็ได้ทำกระบะเสร็จแล้วนะครับ ข้างๆกำแพงบ้านตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาปลูก นี่นะครับผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยกับ กะเพรานะครับผม แล้วเราจะมาปลูกกะเพราก่อนนะครับ นี่ต้นมันใหญ่แล้วนะครับ ได้จาก กลับบ้านมาเมื่อกี้ครับผม ไปปลูกต้นไม้แล้วแม่ให้มา ปลูกไว้ กินเองครับ กระบะนี้ก็ใช้ไม้พาเลทเหมือนเดิมนะครับผมที่ว่ามันเหลือจากการทำ คอกปุ๋ยหมักเมื่อคลิปที่แล้วนี่ใช้ไม้พาเลทกับ เป็นไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ที่เอามาจากบ้านนะครับผมไป แอบตัดของพ่อมา ก็ใช้ไม้ไผ่ในการล็อกนะครับผมเป็นริมเข้าไป ส่วนข้างๆนี้เราก็ประหยัดดินครับ ว่ามันจะเป็นพื้นปูนที่ว่ากับซีเมนต์ตรงนี้ เราก็เอาหินมาใส่ไว้เพื่อที่จะไม่ต้องใช้ดินเยอะครับ ไอ้พื้นที่นี้ก็หมดดินไปประมาณ3ถุงครับ3ถุงกว่า เอาอีกต้นหนึ่งดีกว่า ดินนี้เราไม่ได้ขุดลงลึกนะครับ จะเอาเสมอนี้พอดี เพราะว่าข้างล่างนี้มันเป็นท่อสายไฟท่อน้ำผมก็เลยไม่กล้าขุดลึก นี่เราก็จะมาปลูก ผักชีใบเลื่อยครับ ดูครับ นี่ภูมิใจมากเลยเอาเม็ดที่จากดอกที่เราปลูกอะมาโรยครับ ทีแรกนึกว่าจะไม่เกิด ผ่านไปครึ่งเดือนครับผม กำลังโดนฝนไปกำลังงาม อยากปลูกมาได้ก็ปลูกเลยครับ น่าจะเกิดทุกต้นนะเนี่ย สอง ต้นครับ นี่ครับ ส่วนที่เหลือเราก็จะไว้ปลูกผักชีครับผม ผักชีเพิ่งเกิด นี่ก็สับตะไคร้ขนาบสองข้างครับ ตะไคร้นี้เกิดได้ดีครับ ปลูก ถ้าเราจะกินเราก็ค่อยมาถอนออกเอา ย้าย 3-4 รอบแล้วครับตะไคร้ แต่ว่าก็ เกิดตลอดนะครับผม ก็นี่แหละครับสำหรับวันฝนตก ก็เลยมันชุ่มชื้นครับ ก็เลยมาปลูกดู อันนี้ก็ง่ายดีนะครับสำหรับกระบะอย่างนี้เหลือจากของเหลือใช้ เวลาเราอยากให้หญ้าตรงไหนตายเราก็ยกไปวางไว้เลยครับ ประมาณครึ่งเดือนก็ตายแล้วครับ ตอนนี้นะครับที่เหลือก็ไว้ปลูก ช่วงปลายหน้าฝนนี่ครับ เราจะเอาพวกผักกาดคะน้ามาปลูกเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ สวัสดีครับ